สวัสดีค่ะ มาพบกับวันธงชัยประจำเดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะคะ สำหรับเดือนนี้จะมีวันธงชัยวันดีวันไหนบ้างดังนี้เลยค่ะ วันดีวันเสาร์ที่สองกรกฎาคม วันดีวันอาทิตย์ที่สิบกรกฎาคม วันดีวันอังคารที่สิบสองกรกฎาคม วันดีวันพุธที่สิบสามกรกฎาคม วันดีวันเสาร์ที่สิบหกกรกฎาคม วันดีวันศุกร์ที่ยี่สิบสองกรกฎาคม วันดีวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่กรกฎาคม วันดีวันจันทร์ที่ยี่สิบห้ากรกฎาคม และวันดีวันสุดท้ายคือวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบแปดกรกฎาคม และนี่คือวันธงชัยประจำเดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วกลับมาพบกับวันธงชัยประจำเดือนถัดไปได้ที่นี่ สวัสดีค่ะ